กินก่อนเอา
เอาบัดนี้ได้เวลากินแล้วเด้อซุมเจ้าเด้อต้มไก่บ้าน
อืม โต
แกงหน่อไม้ สดๆจากกอเนาะแม่จอยเนาะเพิ่น
จะแซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด
กินเ
แก้ง
อมากิน
ด้อหัว
นอ
ต้มไก่เด้อพี่น้องเด้
กับต้มไก่เด้
อลูกหลานหมดทุกคน
อ <laughs> พื้นเมืองลาวเฮา
น้ำอ้าวมากินข้าวบัดนี้
อืม มาแล้วเอา
มาพี่น้องมาบัดนี้ค่ะ
สบายดีสบายดีมาเด้อ
นี่ เห็นแต่หน้าไม่จ้อยแล้วบ่ไปทางไหนไม่จ้อยนี่ก็ได้
หากันเลยก็หัวเลยบัดนี้
รักอายก็
คลิปนั่นคลิปนี่ดิ
รักอายก็อดเอาเด้อมีหลายคลิปแล้วนี่ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยคัน
มาอายเรื่องทั้งเนาะ
คันมายามนั่นนี่แหละคันมาหากันแล้วเนาะ
อายยังล่ะ
ไปเฮือนเชียวจอเชียว
กินโหลดนะ
เออ
จอก็ยังอัน
สิเมื่อกับ บ่ให้เมื่อในบัดนี้แกงหน่อไม้กับต้มไก่ได้บัด
เอาลาบ เป็ดลาบเป็ดมากินเนาะอ้นเนาะ ไปเฮือนเรากันเนาะ
ความกินแล้วบ่ต้องอาย
เออ
มันบ่อิ่มแซ่บเหรอ
อายแล้วบ่อิ่มได้
เอออายแล้วบ่อิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเอากันหนามึนเลยเฮ้ยเอา
มีกินก็กิน
อายบ่ได้แล้วมันมีแต่ควันกันเดี๋ยวนี้
อายอายไปเลย คนออกชนๆเนาะ
เออควันออกทวนๆเนี่ยนี่
อืมต้มไก่แซ่บ
อายไปซะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บยังบ่
ขนาดบ่
กินกิน
อืม อืม
เผ็ดเอ้ยมาแม่ ลูกเจ้านะเอิญมา
อ่อนน้อยๆเด้อของ
ตักให้
กินข้าว
เจ้าเด้อ
แล้วบ่ตักให้ลูกแล้ว
กำลังสิตักนี่แหละ
ตักให้ลูกเจ้าไหม
ตักให้ลูกไหม
อืมอ่อนน้อย
เอาละเอ้ยเอา
ๆมันมีแดง
มากินในเผ็ดลูกเอ้ย
มันแซ่บ
เอาละเอา อู้แซ่บๆลูก
บักละลายยังเหลือเนาะ
ต้มไก่บักละ
เอา อันนี้ละเอา
รถเพื่อจะคันแดงๆเนี่ยบ่ บ่นกบ่
อืมไอ้หนู
เอาเราไปใส่แหละ
เขากินยังไงสั่งมาเถอะ
ที่รถอันขั้นขาวไป
มามันนางแม่ไหม
อืม พุทธอยู่บนหน้าเนาะ
มาไหมล่ะ
ยังบ่แล้วบ่
มาแม่กินข้าวค่ะ
ไปเก็บเครื่อง
มาไหมลูก
อยากเก็บเครื่องสิมาเห็ดอยู่เซโนบัดนี้
ไปบ่อยู่เนาะ มันไกล
ไปอยู่นำหลวงเมีย
อืมไปลูกไปเมียแหละ
ใคร
เพราะเพิ่นแล้ว
เออ
มันไกล มันไกลคิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย
เอาล่ะเอา
ไปนอนกอดลูกกอดเมียพุ่นละ
นางก็น้อยเนี่ยอย่านางน้อย
เดี๋ยวนั่งบอกเพี้ยนะ
เพิ่นเลยสิเศร้าเฮ็ด
เดียว
อยู่หัน
อืม อืม
เลยสิมาหางานเฮ็ดใกล้ๆนี้
มอมอลูกมอมอเมียบ่ได้มาได้โอน
อืมหมอลูกหมอเมียว่าได้มานอนลูกนำเมียเพิ่นว่า
อืม แม่นแล้วเนาะ
อืม
มันไกล
ห้าสิบลัก ห้าสิบโลเนาะมันไปน่ะ
ไปล้างมือไปล้างมือ ไปล้างมือละไปล้างมือเออ
มากินข้าว
คุณไปล้างมือคุณเออ ล้างมือเราไปกินเด้อ
ทำมาเลยได้กินข้าวนำกัน
อืม เป็นเมียนะ
คุ้มกับกันนะเราก็ กดหนากด เนาะ
อืม
พ่อแม่ลูกเนาะครบหน้าครบตา
อืมแนวมันได้ครอบครัว
อืม
เด้อใจหน้ากระตาเด้อ
พักให้เขาเก็บเลยลูกต้ม
เอาแล้วเอาแล้ว อืม
เอาแล้วบ่เอาไก่ให้แล้วมัน
แซ่บอยู่ได้แต่แกงหน่อไม้เนาะ
แป๊บเนาะมันอ่อน
ตั้งว่าใจใหญ่อันนี้น้องอันนี้เอ้าไปนี่บ่จักข้าวต้มผัดข้าวต้มบ่จักแม่นหยังพอแล้วเด้อบัดนี้หั่น
พอแล้วครับ
มานัดมา
มา
นัดเอ้ยมาเด้อ
มามาส่งไก่แกงมาไหมอ่ะ
มันถือข่อยส้มมันเลยนะ
คนงาม
นักแล้วนี่
งอโลด
แม่เงิน เงินปิ้วไปได้ค่ะ
เงินทอนยังเจอจอยไหม
เอาละบัดนี้
เพื่อย่อยเนาะผู้ใดกันเนาะ จักอยากให้คนบ่จักอยากศูนย์เรื่องใดจักอยากศูนย์นั่นศูนย์นี่เพื่อก็จะย่อยศูนย์ลูกกับพ่อศูนย์มาเลย
อย่ามัน
คนเฮามันมีอารมณ์ดีมันมีอารมณ์ร้าย
ใจเย็นๆใจร้อน
มีเขตจำกัด
ใจร้อนหลายก็บ่ดีเดะ
แม่น
อืม คือเพิ่นเว้าหั้นแหละใจมโหพาโตตกต่ำหั้นแหละ
เย็นๆดีกว่าเนาะ
ใจดีๆใจเย็นๆใจดีสู้เสือเขาฮ้อง
อืม
อืม ใจดีๆใจเย็นๆเฮ็ดหยังกะ
เป็นยังบ่อยากกิน
อืม
อืม
กินแม่ต้มไก่แม่
อืม
กินข้าวเด้อ
คือเพิ่น
พอแล้วนะพอแล้วนะ
อืมเขากินแล้ว
คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
แซ่บนะ กินข้าวยาเนี่ยมันสิอิ่ม
บ่ปากอย่าสิว่านอนหลับหั้นนะคือ
แม่มันสิแซ่บ
อืม
อืม
เพิ่นเว้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
พอแล้วผู้บ่าวค่ะ
อ้าวเพิ่นเสร็จมากก็เสร็จตอบลูก
อืมกินข้าวพี่
อืม
เพิ่นว่ายังบ่อยากเพิ่นว่ากินข้าวแล้วบ่ยังบ่อยากเพิ่นว่า
แซ่บ
ความรัก
มัน
เลยเนาะ
ม่วน
สีชมพูเนาะ
อืม
ความรักสีชมพูได้ข่อย
ต้มไก่มากก็บ่อยากเนาะ
ตอนแนวนั้นแหละ
อยากมาต้มไก่เนาะ
มันมาแห้งเด้
โทษอ่ะ อิ่มอกอิ่มใจ
เอามาแห้งเด้ว่ะ
เป็นยังบ่อยากข้าวกินข้าวเด้อ
รักกำลังหวานชื่น
อืม
อืม
ความรักกำลังหวานชื่น
บ่ให้กินก็ได้คันมันมาคักๆหั้นน่ะ
อืม
<laughs> อันนี้มันกำลังมา
อืมเขินเลย
น้ำยังมั่ง
ซื่อๆ
น้ำจุ่มบ่วงนะ
เออ มาคักๆบ่ต้องกินเลยเหรอ
ตอบเพื่อความมารยาทคนเรานะเขาถักมาแล้วก็ถักไป
โอ๊ย <chuckles> เออแม่นแหละ
อิ่มเลยกินข้าวบ่วงเดียวนะอิ่มแล้ว
อืม
อืม
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มข้าวยอดแล้วอิ่มอกอิ่มใจ
อืม
อืม
อิ่มเลย
เอาแล้ว
ความหักครั้งแรกคนก็เคยเป็น
ความรัก บ่ให้กินข้าวก็
อิ่มเลย
บ่อยากกินฮอดข้าวฮอดน้ำ
ยังได้เออ
แม่น
ยิ้ม
บ่ยากได้อืม
ความไอ้คนก็เคยเป็นคือกัน
อาบน้ำมันก็ยิ้มหวานตัวเองยิ้มสิได้ความหักเข่าคุ้มเข่าตาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
คืออัน
แม่นเลย
เนาะ
คือเออ
ที่เห็นแต่หน้าเลย
เคยเป็นบ่คน
แม่นแหละผู้เขาผู้เขือเขาลิ้น
อืมมันจะยิ้มเนาะ
ที่เห็นแต่หน้า
โทรศัพท์นี่แหละจน
อืม
ตอนหยอกกันว่าสิซะ
บ่อยากเข้ายากน้ำเออ
อืม
ที่เห็นหน้า
แล้วก็ยิ้มเนาะ
อืม ไปตั้งน้ำกายเฮือนเขาก็แนมแท้ๆเด้อ <laughs>
แซ่บอยู่ อืม ผู้บ่าวนะมัน
กินข้าวกับบ่กล้ากินนะพระเอ้ยคืน
อืม
ทิ่มหดเข่าไป ดึกเข้าป่าเลย
แนมแท้ๆแล้วคันเฮือนอยู่ตะหน้าก็แนมคักแหละแนมเช้าแนมแลง
เนาะ
ปิ้งไก่กับติ๊บเข่าดึกเข้าป่าเลยดึกเขาลงสระบัวไปกินจ้อย
เนาะ
บ่ได้อะไรโอ้ยเอาคิวได้บัดนี้มันบอก
หิวแหละบาน
อืม
อืม
ขึ้นลงไปแหละ
เฮ็ดงานอยู่หลักสี่
อืมเป็นผู้บ่าวแล้วก็เลย
อืม
กินนอกกับติดเข่า
ถิ่มเลย
กินนอนติดเข่า
ก็แม่นแหละ
อ้าวเจ้าคือถิ่มเข่าเจ้าสิกินใช้เขาวะ
ซักมึงเข่าอืม
บ่กินนะ
ขอพอแล้วก็มากินขอลายแล้ว
อิ่มแล้วข่อยว่า
อิ่มแล้วข่อยอิ่มแล้ว
ขอกินน้อยหนึ่ง
ที่แท้นะห้องมันห้องเออห้องโคกห้อง
ฮากะแกะ ฮากะแกะ ตำบักหุ่งปิ้งไก่เด้ผมสิแกะซุ่มกันเด้เนาะผู้สาว
ขอไปรับอายได้ขอกินข้าวกับเปล่า
อืมบ่
ขอไป
บ่ได้บ่ได้กินกับผู้บ่าวแม่
อายบ่
ขอไปอายได้เหรอ
ผู้บ่าวย่างกายซื่อๆ
อืม ขนาดเขาย่างกายนั้นมาจอย
อันนี้นอๆสดๆมันละแซ่บแล้วบ่เนาะ
อืม ก็
หักแล้วก็มาเอ็นหล่นเนาะ บ่ได้
แหนงมันหลายมันจะเอาแหนงมัน
แฮมพื้นเลยเนาะอันนี้แหละ
คันจะมาดินน้ำขอยาเด้อจะมาดินน้ำขอเด้อเขาบอกให้เลยบอกให้มาเด้อเขาบอกคนนั้นว่า
เอาคือว่าซั่น
คนนั้นนะเขาบอกให้คนมาดินน้ำข่อย
เอา
แต่ว่าคันเห็นกันพ่อนะหันได้เนี่ยว่าหยอกกันได้ แต่ว่าคันจะมาดินเพื่อนเขาบอกให้มาดิน
อายเพื่อนบ่หรือว่าอะไร
มาไม่รักอายเพื่อนเขาบอกอยากคุยเขาบอกอยากล้มเขาบอกมักล้มผู้บ่าว
เออ
ใจข่อยน่ะ
เอาเอาเป็นผัวโลดนะ
อืมพนเอาเอาแล้ว
คันมาเอามักแล้วมาเอามาขอโลด
เออ
ข่อยมักผู้ชายแบบว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้กูมักเลยได้กูก็จะเอาให้ได้
นั่นนั่นบ่ อืม
ให้ถามเอาโลดเอาบ่อาย
อืม
อืม
คนสิตอบคำเดียวว่าเอา
เอาบ่น้อง
จบแค่นั้นคือพอน้องอ้นนี่ก็ถามเอาโลด
เอาบ่
อืม
เอาอ้ายบ่เนาะ
หมอนเอาอายบ่
ผู้บาง ผู้บางคนเขาพันจักซิมรสชาติก่อนสันใดคือเฮาซิมโอซิมแกงนี่
โอ้ย ฉันว่าว่า โอ้ยขอเห็นใจในเรื่องสั่นสินะป้าแต่มึงโดนกูด่าโลดไปนะ
ก็ คือเฮาสิผ่อนลำวงนี่แหละก็ลองเบิ่งดนตรีนี่มันม่วนบ่หรือบ่ม่วนเออ
เนาะ ลองเคี่ยวมันม่วนบ่
อ่าเนาะ
เป็นตาผ่อนบ่จังซั่นใดเออมอน
โดนเขา
แม่นแม่น
คันซ่าค่อยใด
ให้เลยนะ สมมติว่านะ
คันบ่ม่วนนี่ค่อยบ่ผ่อน บ่ผ่อนเบียร์ค่อยก็บ่กินค่อยเมื่อเฮือน
แม่น อืม
เออแนวนั้นใดคัน
สมมติว่ามาขอเห็นใจเอ้ยให้อ้ายเห็นใจนะก็จังสั่นจังสี่นะ
เนาะสะโอนคันซ่า ใจค่อยใดคันเข้าหานนี่เพ่งบ่ถึกใจยังลุกหนีล่ะนะ
ป้าตัว
อืม
ข่อยตอบ
เออ
แม่ล่ะ
ตอบยังนักเลยได้ข่อย
เออ
ลูกนี้เลยเนาะ
เห็นได้เจ้าสิเห็นใจข่อยได้เขาบอก
อืมยังลูกนี้เนาะมื้อนั้นเนาะ
เออแนวนั้นได้
นี่เลยนะ
อืม
คันซ่าใจเฮาได้เออ
ไปมาเนาะ
ใจเออมอนพระบาถามเอาโลด
อืมข่อยบอกข่อยถ้าเห็นใจข่อยพิษกันเลยมือน่ะ
บ่ได้
แสดงว่าเอาเศร้ามาในอ้น
เบิ่งกันไปก่อนสันอีได้เนาะ
ข้าวเช้า
อ๋อกินรถกินเลยจ้ะ
เจ้าสิเห็นใจข่อยได้ใจข่อยอยู่ในเขาบอกเอามีดปาดเบิ่งเจ้าเห็นมาใจข่อย
ไปรอบที่สองเลย เออ
ถ้าข่อยเห็นใจเจ้าข่อยก็มีดปาดเบิ่งข่อยจะเห็นใจเจ้าเขาบอกนี่เลยนะ
แม่น
อืม
อืม
เขาฮ้องว่าความสัมพันธ์
ข่อยว่าแบบนั้นนะข่อยเขาว่าแบบแบบอายๆอยู่นะเรื่องผู้ชายว่าก็คือละ
อืม
อืมเขาไม่ได้ส่งนะเขาไม่ได้เสียใจนะเขาจะว่าเอ้ยญาติจะมาหักกับบ่
คือเขาเว้าแล้วผู้ใดม่วน บ่อนใดม่วนเขาเว้าอยู่บ่อนหั้นเขาเว้าหั่นเด้บ่บางคนเออ
เอามาเรา เราคนจะเอา
ข่อยคนตรงๆเขาบอก
เออ
ซั้น
คนเบาปุ๊บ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 
ตรงว่า เมาโปกแล้วข่อยเลย
อืม
ไปโรงเรียนนะซื้อปื้มเนี่ยหยาไปโรงเรียนหยาไปทางเอาปื้มอัดหนาไปสิเนี่ย
อืม
ผู้บ่าวอยู่โรงงานเปิดหน้าต่างทิ้ววดวด
ไปหลายบ่อน <laughs> นี้แล้วบัดนี้
โอ้ยอย่ามาทิ้วข่อยเด้อเขาเป็นกระป๋อมเด้อ
<laughs> บนกระป๋อมเลย
เอ้ยเขาว่านี่นะอย่ามาทิ้วข่อยเด้อเขาเป็นกระป๋อมเด้อเขาว่าเขาสีหนาวนะ
เออ นั่นแหละ
อืมอืม
อืม เฮ้ยหยอกก็บ่ได้นะคนว่า
อืม
บ่ว่าหยอก
ลมเลยจ้ะ
หืม
ลมก็มาลม
บ่
บ่บ่บ่ลม
อืมอืม
เขาบ่ล้มบ่าวแต่เกิดมาเขาบ่เคยล้มบ่าวเขาเสีย
จะเอาลูกเดียวนะ ใจเราหันแบบว่า มาค่อยแล้วมาขอโลนะ
เอารถ
อืม
เออเอาโลด
อืมพร้อมแล้ว
บ่ต้องเว้าหลายเรื่องว่าซั่นซะเออ
พร้อมแล้วคือถามหรือบ่ติบ่หิข่อยเว้าหมดสภาพแบบนั้นแบบนี้ข่อยอ้อมค้อมหมด
อย่าเว้าจะเกิดบอกเคยลงบ่าว
ข่อยเว้า
เคยอยู่ดอกเนาะ
เอาแล้ว
ใส่โบราณ
ซูโม่นี่แหละฉันบ่เขาบ่เออลงบ่าวบอก
แชทหากันนี่นะเนาะ
อืมเสร็จ
อืม
อืมนี่ฮะในเฟซเขาขอเป็นเพื่อนนะคะหับเป็นเพื่อนแต่ก็คุยเขาทักมาก็คุยเผื่อความมารยาท
นั่นแหละลมบ่าวเขาเอิ้นนะ
<laughs>
เผื่อความมารยาท
อืม
ลมบ่ได้เห็นหน้าบัดนี้
อืม
เนาะ
นมกันคุยกัน มันเข้าได้คุยกันแล้วก็นัดกันแล้วบัดนี้เออ
เว้านัวหัวม่วนได้กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะงานกินข้าวก็เว้าพื้นกันไปนี่แหละจังม่วน
เออ ล่มกันนั่นนี่แหละ
อืม
คูเมอร์เนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์นะคูเมอร์เนี่ย
อืม
เอาบ่เขาแม่
บอกแล้วขอพ่อแล้วก็บอกกินเขาแล้วกินหน่อยหนึ่ง
พอแล้วเนาะเออลืมไปเราอิ่ม
เขากินสำนี่
เด้
อืม
ทึมมาเลยนะ
อืม
ผ่าห้องแล้วเด้อบัดนี้ อืม บ่แม่นคนห้องได้บัดนี้
พอแล้วหิวก่อน
หิวเจ้าน่ะเบิ่งว่ากินเหรอ
อืม แม่นบ่ เอามาพี่อิ่มเหรอ
เด็กข้าวพัดไปแล้ว
อืม เขาจะอิ่มเลยเด้
กินข้าวต้มตัดบางทีนี่ค่ะ
บ่จักข้าวต้มตัดบ่จักไปสั่ง
มื้อเช้าก็กินเพอนะ
อิ่มแล้วเนาะ
กินเพอแล้วมากินข้าวต้มตัด
อ้อมวาย เอออีอ้อมวายเจ้าอีโอ้
เอากบเขาจะไปค้างใช่
ค้างใส่สุสีแม่พระสิบค้างใส่คำซ้ำ
อืม อ้อมไว้แต่
อืม
อ้อมเด้อ กบนะอ้อมป้าบไปเลิศเนาะ
แซ่บมันบอก
อ้อมกบ
คอยสิป่นใส่น้ำมันสุก
เอออันนั้นก็แซ่บโอ้ย
พอก็สิต้มหน่อคาหน่อคาเขาก็ซื้อมาแล้ว
เออ แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ที่หนึ่งเลยล่ะอืม
แซ่บ
คุณจะป่นกบใส่น้ำมันสุก
ต้มไก่นี่ก็แซ่บขนาดเลย
อืม นางอ่อนหิวข้าว
ต้มไก่บ้านก็ใส่ข่าใส่ใบมะเขือ
มื้อแรงนอนบ่หลับแล้วกินกาแฟปลุกบัดนี้
ไปค่ะเออไปค่ะก็ใบมะเขียบ
อืมใช่
อืมนัวค่ะฮะ
ซ่าก็ใส่
อืม
กินแล้วก็หัวหมดมือหมดคืนละ
มันนัวค่ะ
อืมเอาหัวซ่าใส่รส
มันนัวเลิศแบบเขาสดน้ำกระแทก กินแล้ว
ดีไหมได้ ทักผู้บ่าวก็ผู้บ่าวทักมา
อ่า
ตอบก็
ว่าแล้วคนมีความรัก
เราคนโสด
อืม
ผู้สาวเห็นเนาะ
คนกำลังมีความรัก
เอาเราผู้สาวเนาะแม่นแหละเราบ่ได้มีผัวก็เราผู้สาว
อ้าวเราบ่ได้มีผัวก็แม่นละ
เนาะ
คันแม่นค่อยบ่มีผัวก็เอา
ขอบคุณค่ะน่าอร่อยจ้า
ว่าเด้อ เขาก็ยังล่มนั่นนั่นแหละ
ล้มแล้วคนโสดก็ล้มแล้ว
อืม
โสด
บ่มีคนก็ล่มแล้วนั่นแหละ
นะฮะบ่มีผัวฮะก็คุยแล้วว่า
อืมหึ
เอาเป็นคนโสดที่ไปล้มนั่นนี่กับผู้ที่สุด
อืมถือตีนนะฮะ
โอ้โห ไปเว้าความกันโลด
แพ้ที่เจ้าแล้วมีผัวเนาะ
ไม่เฮาเลยเนาะอ้น ผัวสิไม่เฮาเนาะที่ใช่
ล่มบ่ได้แล้วสุเจ้ามีผัว
ล้มบ่ได้แล้วผัวไป
ถือส่วนตีนละ
พอวันให้กระเด็กเขา
วันนี้ก็ติ๊ก
อืมตาดำเหรอนะ
อะไรได้ปั๊บเราเราหึงเลยหึงแห้งเลยผัวเราได้ฆ่าทิ่มเราได้บ่ว่า
เฮ้ย เอาเราค่อยเฮาเฮากับ
ตาดำรถไหมเอ้ย
อืม
เอ้ยหมอนแนวบ่มีเนาะก็ล่มไปซะแล้วคันมีผู้ล่ม
เนาะอ้นเนาะ ฆ่าทิ่มเราได้ผัวเขาบ่ได้ว่าว่า
เอา
บ่ได้ได้ใจพวัน
บ่ได้เด็ดขาด
ตาดำเลยแหละ
ใจเราฮ้อนแห้งนะ
ถึงตาดำมาลูก
เรื่องนี้ พื้นเขาสุดๆๆบ่ได้เสียดายหยังหมดรถกระทับเราเลย
เออ ใจขนาดเนาะอันนั้นก็ได้
อืม
เป็นตาย่านนะ
ใจเด้อ
คันผิดใจแล้วเนาะ
เออ เนาะอ้น
อ๋อ สามของลูกกันเลยจะทายกัน เดี๋ยวเฮ็ดทางนั้น
เรื่องไม้ก็แซ่บๆเนาะ หวานหน่อไม้มันอ่อน
อืม
แซ่บมันแหละ
อืมแซ่บแล้ว
โอ้ยคนเสด็จผัวสั่นเถาบ่เนาะอีเถาเสด็จผัวเลยเนาะบ่าย
พี่ดอกดิ
อุกอ่างเด้
เอาผัวจ้ะ
ได้ฮะสิผัดหมัดแขนเนี่ย
เออ
อีเถาเสด็จผัว
ผูกงานในเอาดอก
อุกอ่างเด้อ
ผูกแขนเรื่อยไหม
อื ม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
จะสิได้คนทางใดเนาะ หลายคนโพด ทำใจบ่ได้
อืมทำจะเลือกยากคนคนหลายคน
เลือกยาก อืมหลายคนโพด มีแต่คนมาจีบ
อืม
โอ้ยอุกอ่างเลยเสน่ห์
บ่ยากดอกถ้วยหม้อสิล้างให้ดอกคะแนน
เสน่ห์
ปัง
เอา
เสน่ห์สั่นเถา
เจ้าจนอุกหลายดาวนะ
เออ
ฮะ
เราจนอุกอ่างเดียวนี่
อืม
ผู้บ่าวหลาย
อืม
อุกอ่างผู้บ่าว
วุ่นวันวุ่นวัน
จักเราสิตอบ
หลาย
อยู่เด็กน้อย
ไผก็เบิ่งก่อน
จักสิเว้านำไผจักสิเว้านำไผ
ก็มีผู้เฒ่าก็มี
อืม
ผู้เฒ่าก็มีผู้หนุ่มก็มี
ผู้เฒ่าก็มีผู้หนุ่มก็มี
รุ่นน้องก็มีรุ่นลูกก็มีรุ่นโอ้ยจักสิว่าแนวใด
เอาไปเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็แม่อุกอ่างพี่น้องเอ้ย แม่เขาอุกอ่างเบิ่งในโทรศัพท์นะตอบอยู่บดมือบดคืน
หมดสองเครื่องนี่
บ่ได้รับได้นอนเลย
บ่ได้บ่ วุ่นวันวุ่นวันผู้บ่าวหลาย
วุ่นวันวุ่นวันเขาจนว่าพ่อพอผัก
อันนั้นแหละคนงามเนาะเนาะไอ้หมอน
อมรมาปั่นให้ดีได้จะคนใด
มีแต่รุ่นเด็กมาจีบเดี๋ยวนี้โอ้ย
ลาไปก่อนเด้อขอบคุณเอฟซีทุกคนค่ะมาคอมเมนต์
จะมาสาดเหมือโอเคบาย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 
ขอโทษขออภัยเด้อผิดพลาดนะ